บเออรับตายแล้วรับ โอเคนะครับผมนี่ก็คือ Ultimatrix นะครับผมเพื่อนๆกดเก็บมาเลยหืม โอเคนะครับเพื่อนๆอยู่กับผมเลยก็คือนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำ Ultimate Omnitrix นะครับผม Ultimatrix นะครับผมให้เพื่อนๆบินมาจากฝั่งทะเลทรายนะครับผม อ่าแล้วก็บินมาตรงถ้ำนี้เลยนะ นี่นะครับผม อ่านะครับนี่ แล้วเพื่อนๆก็จะเจอคอของ Omnitrix นะครับผมปุ๊บให้กด E เก็บมาเลยนะ ว่าผมจะเจอนะครับผมผมบอกเลยว่าผมหาไปหลายเซิร์ฟมากและเพื่อนๆก็ตามผมมาเลยนะครับผมไป ออกจากถ้ำนี้นะ นะครับ แล้วก็ นี่นะครับผมทางไปถ้ำฝั่งนู้นนะถ้าเพื่อนๆเกิดมาตรงนี้นะครับผมก็บินไปทางทะเลทรายแล้วก็ไปตรงถ้ำนะ และนี่นะครับผมก็ ท่านผู้ชมก็บินตรงไปที่ ดาวของแอสมัสเลยนะครับ ไป ไปลงดันนะครับผมเพื่อที่จะอัปเกรดให้เป็น Ultimatrix นะครับผม ซึ่งถ้าผมแพ้นะครับถ้าผมเสียไปยี่สิบซึ่งผมประมาณห้าเองผมไม่ผมผมจะเอาอยู่โอเคตัวอย่างนะผมจริงๆนะครับนี้เป็นดาวนี้ครับ อ่าไปตรงเลยครับโอ้โหโชคดีมากที่เจอคอผมหามาเสื้อใหม่ไปเจอ เพราะว่ามีคนทำคลิปแล้วผมก็คนหาฟาร์มเพื่อพับเลยโอเคอาจารย์มารีวิวเอเลี่ยนให้ดูกัน ก็เสียเลยดีนะธรรมดาบินมาดาวผมผมผมจำได้
เหมือนเคยเห็นแมปนี้แมปหนึ่งนะอ่าโอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็บินมาตรง เสานี้นะครับแล้วก็ให้กดเข้าไปในนี้นะครับอ่า แล้วเพื่อนๆก็เข้าดันไปได้เลย เพื่อนๆต้องมีเลเวลห้าร้อยนะครับผมแล้วก็มีคอที่เก็บมาจากถ้ำเมื่อกี้นะครับก็กด E ไป ปุ๊บเพื่อนๆก็จะวาร์ปไปที่ ดันแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคนะครับผมเราเข้ามาในดันแล้วนะครับหืม มาถึงก็โดนไล่ก่อนเลยนะครับ เพื่อนผมก็จะแปลงร่างเป็นฮิตบาร์นะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยบิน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 เฮ้ยบินไม่ได้เหรอ ทำไมบินไม่ได้อะ บินดิ เอ้ยท่านผู้ชมมันบินไม่ได้เหรอ เอ้า เฮ้ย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 อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง อย่านิ่ง เอาเลยครับท่านผู้ชมได้เวลาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเอ่อรอบตามเมื่อกี้ก็เฟลไปนะครับผม ไม่มีอะไรเป็นการทดลองสำหรับว่าให้ผู้ชมได้ดูนะครับว่ามัน เป็นยังไงนะครับก็เรามาลองใหม่กันเริ่มใหม่นะครับ โอเคกดไปกด E เข้าดันไปเลยนะครับ เอาละครับนี่เราก็เข้ามาในดันแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมนิ่งไปแป๊บนึงผมลองฮิตบาร์นะครับก็คือบินไม่ได้นะ โอเคเรา ที่ผมรู้มาก็คือเราจะต้องแปลงเป็นเบนวูฟนะ หายละชิบหายละชิบหายละ เป็นวูฟเป็นวูฟเป็นวูฟ เบนวูฟอยู่ไหน โอเคแปลงร่างเป็นเบนวูฟนะครับผมท่านผู้ชม
เออลาบตายแล้วลาบ โอเคนะครับผมนี่ก็คือ Ultimatrix นะครับผมเพื่อนๆกดเก็บมาเลยหืม
save enter นะครับกด save นะครับผมท่านผู้ชม ปึ๊บ save อ่า save มาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมโอ้โหจะตาย เสียวมากนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปผมก็ได้ ultimate มาแล้วไว้เจอกันนะครับจ้ะ